ก็สำหรับแปลงนี้จะเป็นที่ดินนานะครับ ทั้งหมดเลยครับ ค่อนข้างจะ มีน้ำขังครับ ดินค่อนข้างจะอุ้มน้ำได้ดีครับ อันนี้เป็น ซี เอส บี หนึ่งห้าขีดหนึ่งสี่สี่ ครับ นี่ครับ ที่เรานำมาทำการปลูกในดินนาครับ อันนี้เป็นตอสามแล้วครับ นี่ครับ ก็ดูขนาดลำยังถือว่าโอเคครับ สำหรับหนึ่งสี่สี่ครับตอสามครับ ก็ ดูให้เห็นเลยครับ นี่ครับ หนึ่งสี่สี่ครับ ตอสาม หนึ่งสี่สี่จากทางทีมงานวีระอ้อยสวยครับ ทรงกอก็ยังไม่เจอล้มครับสำหรับแปลงนี้ครับ และถัดมาก็จะเป็น ซี เอส บี หนึ่งหนึ่งขีดสามศูนย์เจ็ด ครับ เม็ดขนุนครับ ปีนี้นี่น้ำเยอะครับฝนตกชุกโดยตลอดครับ ก็เม็ดขนุนก็เป็นอีกพันธุ์ครับที่ ชอบน้ำครับ เป็นพันธุ์ที่ชอบน้ำและเติบโตได้ดีที่ ในลักษณะดินที่มีน้ำขังครับ นี่ครับ ก็ขนาดลำก็แน่นอนครับ ทางเราดูแลนี่ไม่มีปัญหาครับ เรื่องลำครับ ลำใหญ่ครับ เม็ดขนุนครับ ซี เอส บี หนึ่งหนึ่งขีดสามศูนย์เจ็ด ครับ ปีนี้นี่เต็มอัตราศึกครับสำหรับอ้อยที่จะทำการตัดเข้าโรงงานครับ นี่แหละครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดครับ ก็ให้ดูครับ เทียบกับเม็ดขนุนครับหนึ่งศูนย์แปดกับเม็ดขนุนครับ เป็นอ้อยต่อทั้งคู่ครับ เม็ดขนุนนี่ต่อสามครับอันนี้ต่อสองครับ หนึ่งศูนย์แปดนี่ต่อสองครับ ก็ค่อนข้างดูดีทีเดียวครับสำหรับปีนี้ครับ พอน้ำเยอะครับ นี่ดินก็ยังชื้นอยู่เลยครับ โอเคครับผม เช้านี้มาทำการดูพันธุ์อ้อยครับเป็นพันธุ์อ้อยที่ กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ครับ ออกดอกหรือไม่ออกดอกครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆล้มไปแล้วครับ นี่เป็นอ้อยตอนะครับอันนี้เป็นอ้อยตอ เป็นอ้อยตอของ ซี เอส บี หนึ่งห้าหนึ่งสี่สี่ ครับ เมื่อวานลมมาแรงมากครับเขตบึงสามัคคีครับ ล้มเรียบร้อยเลยครับ โอ้กำลังตั้งๆสวยๆเลยเรียบร้อยครับ ก็ล้มบางส่วนครับ ส่วนในความเห็นของ เรื่องการออกดอกหรือไม่ออกดอกก็ แล้วแล้วแต่พื้นที่ และแล้วแต่สภาพอากาศด้วยครับปัจจัยที่ทำให้เกิดการออกดอกก็คืออากาศเย็นครับ ถ้าเกิดอ้อยนั้นเกิดการปะทะอากาศเย็นขึ้นมาโอกาสที่จะออกดอกก็มีครับ ก็บางเขตบางพื้นที่ ก็เริ่มมีดอกให้เห็นนะครับสำหรับ ซี เอส บี หนึ่งห้าหนึ่งสี่สี่ ครับโอ้อันนี้ล้มเยอะเลยครับ ก็ การคัดเลือกพันธุ์อ้อยก็อยู่ที่เราชอบไม่ชอบครับไม่เป็นไรครับไม่มีใครบังคับครับ ก็เราชอบเบอร์ไหนเราก็เล่นเบอร์นั้นครับ เรารับข้อดีข้อเสียตรงไหนได้เราก็ใช้เบอร์นั้นครับ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนครับไม่มีถูกไม่มีผิดครับ อันนี้เป็นต่อสองนะครับ ก็ยังไปได้ดีครับ สำหรับเบอร์นี้สำหรับทาง ทีมงานวีระอ้อยสวยก็ยังถือว่าเบอร์นี้ก็ยังไปได้ดีครับ นี่ครับภาพรวมครับ ก็สำหรับการคัดเลือกพันธุ์อ้อยนะครับ ก็แนะนำแบบนี้ครับ สำหรับพันธุ์อ้อยทุกเบอร์ทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ย่อมที่จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปครับ ก่อนที่เราจะทำการนำพันธุ์อ้อยนั้นมาลงแปลงปลูกครับควรที่จะศึกษาหาข้อมูลครับ หาดูว่าข้อดีมีอะไรข้อเสียมีอะไรเรารับตรงไหนได้บ้างครับ แล้วสภาพดินด้วยครับสภาพดินก็สำคัญครับว่าเหมาะกับพันธุ์นั้นหรือไม่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ในส่วนของราคาอ้อยปีนี้เราก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันครับ ยังไงเราชาวไร่อ้อยเหมือนกันเราก็ต้องลุ้นไปด้วยกันครับโอเคครับสำหรับเช้าวันนี้ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานวีระอ้อยสวยด้วยนะคะ